เฮ้ยมาวันนี้สั่งมาแล้วเหรอนี่เหรอ
ใช่
หมูยออะไรนะ
หมูยอซาลาเปา
มันคือหมูยอไข่แดงเหรอ
โอ้ใช
ว้าวอันนี้คือตัวฮิตใน
่
TikTok เลยป่ะที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ถูกต้อง
นี่ทุกคนดูดิน่ากินไหมครับ
เป็นไงคะเป็นง
รสชาตินี้ไปหากินที่ไหนไม่ได้เลย
ชอบไปบ่อยๆกลางคืนนะคะ
อันนั้นมันแถวตำแถวสาทร ฝันเกี่ยวกับพวกวิ่งหนีใครสักคนหนึ่ง มันช้ามากแม่เขาจะเอามาอย่างนี้ทุกคนแล้วเขาก็ลงน้ำมันเลยว้ายแม่นี้มีบุญคุณตอนทอดหมู และตอนนี้หมออยู่แฮ่
หมูยอ
เออทอดแฮ่ถูกแล้วแม่บอกให้มาตอนนี้เลย
ถูกแล้ว
เห็นอาม่าเขาตามใจแม่จะอย่างเงี้ย
โอ้ยมา
ป้าขอบคุณหนูยังที่ทำให้บ้านหนูกลายเป็นคนรวยอะ
ขา ทุกคนบ้านเราซื้อรถไฟฟ้าครั้งแรกในชีวิตเรียบร้อยแล้วครับทุกคน จะบอกว่าเป็นต้นตอที่ทำให้เฮียขาหักนี่แหละรถไฟฟ้าที่เราไปลองกันอ่ะใครอยากดูคลิปที่เฮียตกรถไฟฟ้าที่ไปลองนะทุกคนกลับไปดูคลิปบีบีเปิดเทอมวันแรกอันนั้นแหละนี่วันนี้มาส่งแล้วนี่จ้า จัดเซอร์ไพรส์น้องบีบีไปแล้วไปดูใน TikTok ได้นะนี่นั่งลูกพ่อแม่นะฮะพ่อเป็นคนขับแม่เป็นคนนั่งแต่คันที่ทำให้เฮียขาหักเนี่ยไม่ใช่คันนี้นะอีกคันหนึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่จะซื้อเลยแต่วันนี้เราจะทำเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวพาไปดูในครัวฮะเพราะว่าแม่บุ๊กเนี่ยสั่งของสุดฮิตใน TikTok มาอีกแล้วกำลังเป็นกระแสเลยและเฮียก็อยากกินมาก เฮ้ยเฮ้ยมา มาขา มาวันนี้สั่งมาแล้วเหรอนี่เหรอ
ใช่
หมูยออะไรนะ
หมูยอซาลาเปา
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหมูยอซาลาเปาขอดูตรงนี้ได้ไหมตรงนี้
มาอาหารให้ดูไง
นี่ทุกคนคือเราเรียวๆเลยนะให้ดูไปพร้อมกันเนี่ยเพราะว่าเพิ่งมาส่งเนี่ย มันคือหมูยอไข่แดงเหรอ
โอ้ใช่
ว้าว น่ากินมากอ่ะ
แบบนี้เลย
อันนี้คือตัวฮิตใน TikTok เลยป่ะที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่ถูกต้อง
อันนี้คือเราสั่งมากินเองนะ อะไรอะไรอะไร เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย หุยหุยหุยแล้วจะบอกว่าตอนสั่งอ่ะเจ้าของร้านอ่ะ <laughs> โคตรตลกเลย เฮียกำลังนั่งเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ป่ะเฮียได้ยินเสียงแบบกรี๊ดอะไรว่าดังมากเลยในโทรศัพท์ออกมาเจ้าของร้านเขาไลฟ์สดขายอยู่ไอหมูยอซาลาเปาเนี่ย
อืมอือหือ
แล้วแม่บุ๊กเอา TikTok ของ BB Memory ทักเข้าไป
ใช่อุตส่าห์เอาของไม่ใช่ไม่ใช่ของบีบีของน้องบีบี
เอาของบีบีของส่วนตัวด้วย
ใช่
เอา TikTok ทักเข้าไปเขาบอกว่าเฮ้ยบีบี
อืม
บีบีมาซื้อ
ใช่
แล้วกรี๊ดแตกในไลฟ์สดเลยอ่ะ
ใช่
จะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่จำกันได้นะฮะแม่บุ๊กก็เลยอุดหนุนมากี่อันสองสี่หกแปดอัน
เก้าอันเขาทำโปรให้ด้วย
เอาเหรอ
ปกติอันละเกือบเกือบสองร้อย
เอาเขาทำโปรให้เรา
ใช่
เนี่ย มันแหกออกมาแล้วมันมีไข่แดงแบบเนี้ย
อืมมันมีหน่อไม้แล้วก็มีเห็ดหอมอย่างเงี้ยแล้วก็มีไข่แดง
มาขอลองชิมนิดนึงได้ป่ะ
ได้ค่ะ
โอ้นี่คือหมูยอซาลาเปาอ๋อซาลาเปามันจะมีไข่เค็มข้างในอ๋อเข้าใจแล้วเฮียก็นึกอยู่ตรงนั้นว่าหมูยอซาลาเปาทำไมเขาตั้งชื่อนี้วะ
มีทุกคนแล้วเขาก็มีน้ำยำสูตรพริกเกลือ
สูตรพริกเกลือ
ใช่
อ๋อถ้าซื้อหมูยอแบบนี้มาก็จะมีน้ำยำแบบนี้มาให้
อ๋อ
จุ่มแบบนี้ บ้า เฮ้ย แซ่บมากอะน้ำจิ้มเขาอะ
สูตรพริกเกลือเขาบอก
มันไม่ใช่แบบว่าซีฟู้ดนะ มันเค็มๆเผ็ดๆมันเหมือนซีฟู้ดแหละแต่มันไม่หวานมีเค็มๆแบบจากเกลือใช่ไหม
อือหือ
อืม อร่อยทุกคนลองไปอุดหนุนเขาได้นะ
เดี๋ยวเรียกแม่แป๊บนึงค่ะ
ซาลาเปาหมูยอแม่มาชิมดู
อะไรอ่ะ กินยังไงยังไม่สุก
ถูกแล้วเวฟให้แล้ว
หมูยอซาลาเปา
อืม
เออเขามีน้ำจิ้มแถมอย่างนี้มาด้วย
อร่อยเหรอ
ข้างในมันเป็นหน่อไม้เป็นแบบว่าเห็ดหอม
อร่อยไหม
เป็นไข่แดงเค็ม
อร่อยป่ะเอาดีๆ
อร่อยหิวข้าวอยู่เขาหิว
โอ้ยหิวข้าวเอาให้เขาทั้งชิ้นเลยมะ
อร่อย
นี่ถ้าไม่อร่อยแม่จะไม่กินแล้วนะทุกคน
ใช่
ค่ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม
กินไหมวันนี้
แต่มันชอบเอาไปทอดด้วย
อ๋องั้นแม่เอาไปทอดเลยชิ้นแค่นี้พอให้แม่
ขอทอดหน่อย อืม
ไม่แม่เอาไปทอดเลยเนี้ยทอดมาอันนึงก็ได้ลองกินดู
เราชอบทอดชอบมากไม่ชอบกินทอด
แม่จะเอาไปอาเกียน
ชอบทอดอันเดียว
ได้
ชอบกินทอด เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ
แกงเอาแต่ให้เขาไปอันนึงไปทอดเออทอดแล้วจิ้มกับไอเนี่ยน้ำพริกศรีราชาโคตรอร่อย
มันยังไม่ได้กินข้าว ไม่มาจะกินข้าวอ่ะ
เดี๋ยวแม่มากินนะโอเคทุกคนเมนูที่เราเอามาวันเนี้ยอร่อย
อร่อยไม่อร่อยดูค่ะ ถ้าไม่อร่อยเขาเดินไปแล้วทุกคน
ไม่มาชอบกินหมอเยอะหมูยออยู่มาชอบกินหมอเยอะหมูยออยู่แล้ว
หมออยู่ มาชอบกินหมออยู่ เมนูในวันนี้นั่นก็คือยำหมออยู่ไม่ใช่
หมูยอ
มันมีแซลมอนด้วยเราจะเอายำหมูยอเนี่ยมากินกับอะไรทุกคนตำปลาร้าเส้นแซลมอนสด
อืม อืม อืมใช่ค่ะ
แล้วแม่บุ๊กก็จะทำยำหมูยอซาลาเปาสุดฮิตใน TikTok ด้วย
ต้อง
โอ้โหสองเมนูมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวแซลมอนก็อร่อยแล้วหมูยอขนาดไหนทุกคนเมื่อกี้กินแล้วเนี่ยแกะอีกแล้วดูดินี่
นี่ไงถูกต้อง
อ๋อมันต้องเวฟก่อนเหรอ อ่าแล้วค่อยเอาไปยำใช่ไหม
ไม่ยำแล้ววันนี้เราจะแบบหั่นครึ่งแล้วเราก็จะกินเป็นคำๆกันไปเลยถูกต้องเพราะว่าเราต้องหั่นครึ่งเหมือนเพราะว่าเขามีแค่ไข่แดง
อย่างนั้นเลยเหรอ ขอจัดจานสวยๆได้ไหม
แค่ลูกเดียว ได้ค่ะ
อ่ะโอเค
วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ
ก่อนทำอาหารทุกคนมาดูบีบีก่อนวันนี้เด็กไม่ไปโรงเรียนเพราะอะไรคะวันนี้
ไม่สบาย
เป็นยังไงไม่สบายอาการเป็นยังไง
มาหายใจไม่ออกแล้วหายใจลำบาก
อ๋อเนี่ยเสียงขึ้นจมูกเลยไหม ไหนไหนได้เสียงฟังเสียงหน่อย
แล้วพรุ่งนี้จะไปเรียนไหวไหมเนี่ย
เออพรุ่งนี้จะไปได้ไหมอะ
ไม่ไหว
ฮะ
ฮะ
ไม่ไหว ถ่ายคลิปไม่ไม่เสร็จเดี๋ยวป๊าพาไปหาหมอได้ไหม
โอ้โหได้ดิลูก ต้องถ่ายคลิปก่อนเหรอเพราะอะไรถึงต้องถ่ายคลิปก่อนล่ะ
เป็นความรับผิดชอบเพื่อนๆที่อยากดู
โอ้ยทุกคนฝากกดไลค์ให้หน่อยครับ
ขอหนึ่งหมื่นไลค์ให้บีบีนะคะ
โอ้โหมันเป็นความรับผิดชอบใช่ไหม
ใช่
โอ้วันนี้ไม่ไปโรงเรียนทุกคนไม่สบายแล้วมีเด็กแอบกินกาแฟด้วยป้ามีคลิปนะ นะเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูเอาไหมเดี๋ยวขึ้นคลิปเด็กกินกาแฟให้ดูครับแต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะเขาลืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทำตำแซลมอนปลาร้าใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
โอเคไปครับ
ตำแซลมอนปลาร้าหรือตำปลาร้าแซลมอนสูตรนี้บอกเลยว่าแม่ก็สู้ไม่ได้เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ตำธรรมดาปกติก็คือใส่กระเทียมลงไปแบบนี่้และนี่คือแซลมอนของเราทุกคนดูครับสวยมากเป็นรูปหัวใจเลยอะ
ใช ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ตามด้วยถั่วฝักยาวแบบนี้อ่า
ถั่วฝักยาว
เอาละบีบีมาตำไหมลูก
ไม่สบายค่ะเดี๋ยววันไหนพี่หายพี่ก็จะทำให้ทุกคนดูนะ
อ่าใส่ลงไปเลยครับหกไม่ได้ครับแม่บุ๊กต้องเช็ดก่อนนะค่อยทำต่อนะฮะห้ามทำห้ามทำไปเลยแล้วก็ใส่พริกแห้งด้วย
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห รู้ป่ะขั้นตอนที่มาใส่แต่ละอันน่ะไม่เหมือนที่เขาทำขายไง
ใช่
จะข้ามขั้นตลอดแต่รสชาติออกมา
ถูกต้อง
บอกเลยว่า
เททิ้ง
เฮ้ย อุ้ย
มา
แม่บอกเยอะแยะ ใส่น้ำปลาลงไปครับนี่ครับหนึ่งถ้วยโอ้โห แล้วก็ตามด้วย
น้ำมะขามเปียก
ดูเหมือนแม่บุ๊กรีบอะดูเหมือนรีบอะเฮียถ่ายไม่ทันเฮียขอโทษทุกคนนะ
ใช่หิวมากทุกคน มาหั่นหั่นหมูยอแต่เที่ยงตอนนี้จะสี่โมงเย็นแล้วทุกคนยังไม่ได้กินเลยค่ะช่องเรา
อ่ะใส่น้ำมะนาวลงไปครับมีบทเล็กน้อยครับตอนนี้นี่โมโหจริงนะเนี่ยหน้าตา
ไม่จริง
และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ
ปลาร้าค่ะ
มันปลาร้าคุณโบ
เออ
บีอาม่าคือใครนะลูกอาม่า
อาม่าคือใคร
อาม่าคือในดวงใจของหนู
โอ้โห แม่ มันขนาดนี้แล้วว่า รักไหม
ไม่รักไม่รัก
เฮ้ยบีบีอาม่าพูดว่าอะไร
พูดกับป๊าป๊าเฉยๆแต่จริงๆอะรักป๊าป๊าชอบถามแบบนี้ไง
อ๋อ งั้นคืนนี้บีบีไปนอนกับอาม่าคืนหนึ่งนะ
ไม่
เอ้าไปอยู่กับอาม่าคืนหนึ่งได้ไหม
บ้านของมันก็คือของมันบ้านของมันก็คือของมัน
บ้านของมันก็คือของมัน
บ้านของใคร บ้านก็บ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมันเขาได้เขาผิด บ้านของมันก็คือของมันตกใจเลยอาม่าบอกบ้านมันคือใครวะแล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศลงไปเลยครับแบบนี้ครับตามด้วยหอมใหญ่
ถูกต้อง หอมแดง
หอมแดงแล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่ง
ถูกต้องค่ะ
แม่เอ้ย แซ่บบอกเลยวันนี้นี่ครับทุกคนมีไข่แซลมอนด้วยลงไปเลยครับเส้นแซลมอนสดนะทุกคนลงไปในตำปลาร้าคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ทุกคนดูดูน่ากินไหมครับตำปลาร้าแซลมอน
เป็นไงคะเป็นหนึ่ง
มาต้องอยู่ตำแม่ป้าตลอดชีวิตนะรสชาตินี้ไปหากินที่ไหนไม่ได้เลย จริงๆ
ถ้าที่ทั่วไปบ่อยๆกลางคืนนะคะ
อันนั้นมันแถวตำแถวสาทร ขออนุญาตไป
จัดจานค่ะ
สวัสดีทุกคนด้วยครับพวกเราครอบครัวตัว
ดี
เออเอาละโอเลี้ยงจ้า
โอเลี้ยงของแม่ของแม่ของแม่
มีโอเลี้ยงมาเสิร์ฟด้วยเฮียให้แม่กินแบบนี้แม่ไม่กินแม่เอาหมูยอซาลาเปาไปทอดนี่แบบทอดนะทุกคนนี่
เออใช่เราต้องทำไงอ่ะ
ทำเกลือคืออร่อยมากแล้วยังไม่เห็นมีใครเอาไปทอดเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองจิ้มกินดูนี่
ดูดิ
ว้าวต้องจิ้มนี่ด้วยแม่โอ้โห แล้วแม่กินกับน้ำเนี่ย
น้ำเนี่ย
น้ำเนี่ย กินแบบสมัยโบราณนี่อย่างนี้
นี่
อร่อยมากลูกคำเดียวคำเดียว
จุ่มแบบเนี้ย แล้วน้ำจิ้มแม่ดูดิน้ำจิ้มพริกป่น อือหือ
ถ้าเป็นคนเหนือเขาจะกินกับข้าวเหนียวไง
อ๋อ
นี่ไงข้าวเหนียว
หุยแม่เอาหมูยอซาลาเปาไปทอดแล้วคลุกกับน้ำพริกเนี่ย ราดลงไปอีกแบบนี้
เราชอบกินอย่างเงี้ย
อือหือ
ตรงนี้อร่อย
ทุกคนเฮียขอโทษนะเฮียอยากกินข้าวแบบเนี้ย
อร่อยอ่ะ
เนี้ยแล้วจุ่มอย่างเงี้ย
มากินข้าวมาไหมอ่ะ
เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนป้าตื่นไม่ฉี่อ่ะ
อือหือ
อ่าก็คือมันคือมันคือ
แล้วหนูแบบหนูอยากถามมามามาบอกว่าแล้วหนูเรียกป้าก็ไม่สนใจป้าก็นอนอย่างเดียว
เอาเหรอ
หนูรู้ป้าป้าว่าป้าป้าว่างนอน
ใช่แบบป้าง่วงแล้วไม่มีสติไงแล้วบีบีเรียกป้าไม่ได้ยินไงป้าขอโทษนะป้าไม่ได้ตั้งใจวันหลังบีบีลุกขึ้นมากอดป้าได้ไหม
มีให้อภัย
โอ้บีให้อภัยด้วยนะ
แล้วข้าวตัวเองมีก็ไม่คลุก
อืมอร่อย
อร่อย
โอ้แม่
อร่อยมากอืม
อร่อย
อืมจิ้มแม่อร่อยมาก
จริงจริง อือมาดูดิ
นี่นี่ป้าป้าป้าต้องกินนี่คำนี้อร่อยมาก
เฮ้ยทำไมมันไม่กินของตัวเอง
อืม
ช้ำช้ำสีแดงไปหมดเลย
จริงมั้ยเนี่ย
ทุกคนเห็นรอยไหมเนี่ย
อืม
อ๋อรอยที่แขนมันแดงๆใช่ไหมเพราะว่าบี
อย่ามาทุกคนดูขาด้วย
โอ้แดงหมดเลยดูดิทุกคนดูดิ
อันนี้เล่นเพจกาวลูก
เอาไปเล่นที่โรงเรียนเป็นอย่างนี้เลยเหรออุ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยโทรหาครูเลย
ป้า คุยป้าป้าโทรหาทำไม
ล้อเล่นไอไอแซลมอนวางไว้ก่อนทุกคนเฮียเอากินนี้ก่อนมันไม่ไหวจริง
ป้าป้าป้าแม่ขอป้อน
กินยังไงก็หือ
หืมเฮียอยากให้ทุกคนน่ะลองไปอุดหนุนร้านเขาดู
อืม
หมูยอซาลาเปาใน TikTok ลอง search ก็ขึ้นลองไปอุดหนุนดูแล้วมากินดูเฮียแนะนำนะเอาไปทอดอร่อยมากเลยร้านคุณน่ะ
อืมอร่อยมาก
อร่อยจริง
มันแปลกดีอ่ะ
อืมมาเอาให้แม่ไปทอดให้หมด
ได้
แม่มีฝันอะไรบ้างมักนี้บีบีเขาอยากฟัง
ฝันว่าเดี๋ยวนั้นมันมี
ถ้าไม่มีบอกไม่มีไม่ใช่ไปแต่งเอามา ตำแซลมอนปลาร้าดูดิ มา แต่ต้องกินเอาหมูยอทอดหมด ใครเคยเป็นบ้างฝันเกี่ยวกับพวกวิ่งหนีใครสักคนหนึ่งหรือตกตึกหรือกำลังมีปัญหากับคนอื่นแล้วต่อยกันอยู่อย่างเงี้ย
ตกตึก
แต่มันฝืดมากเลย
ใช่แล้วก็
มันช้ามาก
เฮ้ยมันแบบไม่มีแรง
ไม่เคยเป็นมากเฮียกำลังมีปัญหากับใครอยู่สักคนหนึ่งเนี่ย
ใช่
แล้วเฮียพยายามต่อยเขาอะ
มาหรือเปล่า
น่าจะเป็นม้าแหละผมสั้นๆแบบนี้ขอโทษค่ะ แล้วม้ากำลังต่อยเขาอย่างเงี้ยแต่พอต่อยไปอะมันไม่ได้ดั่งใจอะทุกคนมันจะช้าไปหมดไม่รู้ใครเป็นครับเบ็ดถ้าเป็นคอมเมนต์หน่อย
แต่หนูไม่ได้เป็น
หนูเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
เวลามีคนมาต่อยหนูหนูวิ่งเร็วมาก
หืม
หนึ่งร้อยพันเลยเหรอ
พันเลยเหรอพันเมตรเลยเหรอ
ใช่ ใช่
บีวิ่งเร็วเลยเหรอ
วิ่งแบบแค่วิ่งแบบห้าเมตรเฉยๆอย่างเงี้ยตึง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 
ในฝันนะนะบีวิ่งเร็วเหรอ
ใช่ ใช่อย่างเงี้ยตึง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 
อืม อือวันนี้กินแบบ หมูยอทอดมันอร่อยอยู่แล้วอะปกติเขาจะกินกันแบบนี้เลย
น้ำน้ำหก
ต้อง
แต่นี่ ยกไปแล้ว
ขออนุญาตให้แม่พลิกแพลง
เร็วๆเดี๋ยวแม่เอาไปทอดให้แม่นานไหม
นี่คือเมนูใหม่อาหารว่าง
ไม่นานห้านาที
ฮะ
เนี่ยอาหารว่าง
เพราะว่าหลังจากนี้ใน TikTok เขาซื้อไปก็ต้องไปทอดกิน โอ้โหนี่เรียวๆกันเลยเนี่ยทุกคนนี่จากหมูยอแบบนี้เอาลงมาทอดแบบนี้แค่เติมน้ำมันอย่างเดียวเหรอแม่
น้ำมันครับ
น้ำมันเราไม่ต้องใส่เลย
ไม่ใส่ที่ใส่อะไรล่ะ
แค่นี้ก็เสร็จเลยแล้วต้องทอดยังไงให้มันดูน่ากิน
ใช่อะ ก็เอา ก็เอาเกียมนิดนึงถ้าคนที่ชอบเกียมมาเกียมมุกชอบเกียม
โอ้ยแม่เอ้ย น่ากินไหม โอ้ยต่อไปนี้เดี๋ยวเขาจะไปซื้อแล้วไปทอดกัน ตอนนี้เขากินกันแบบอย่างนี้
ใช่
นี่แม่เขาจะเอามาอย่างนี้ทุกคนแล้วเขาก็ลงน้ำมันเลยว้าย
แต่ของเราจะทอด เราทอด
ร้อน แม่ดู แม่นี้มีบุญคุณตอนทอดหมู โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเหมือนเดิมครับไป และตอนนี้หมออยู่แห่
หมูยอแห้
เออทอดแห่ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ทอดเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนพร้อมที่จะรับประทานแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้ให้เพื่อนดูก่อนเพื่อน
เอ๊ะ
อ๋อ
เลิฟอ่ะ
พานุ
ว่าไงครับเฮีย เฮ้ย
แม่บอกให้มาตอนนี้เลย
ถึงกี่โมงบอกพานุ
ถึงกี่โมง
โอ้โห อยากมีรถไฟฟ้าจังเลยอ่ะ
เนี่ยดูแม่ทำรอเนี่ย
ป้าบอกพานุว่าบ้านข้างๆขายนะ
บนดิส
เออบ้านข้างๆขายเฮียถามให้ละ
ซอยข้างๆเนี่ยพานุมา
กี่ล้านนะ
เดี๋ยวเฮียซื้อให้เดี๋ยวเฮียซื้อให้
หกล้านหกล้าน
สองล้านได้เหรอ
ใช่พานุหกล้านมาเลยหกล้านข้างในแบบตกแต่งแล้ว
เป็นตัวเดช
บ้านโบ
เรียบร้อย
ไปใหญ่แล้วข้างหลังบ้านโบหกล้าน
เออน่าสนใจหกล้าน
เออโอเค
แล้วแล้วลอยกระทงเฮียไปลอยที่ไหน
ลอยกระทงเหรอเดี๋ยวไปลอยด้วยกันไงมีกระทงว่าละแถวนั้นน่ะเดี๋ยวไปลอย
เดี๋ยวไปบ้านพานุไงไปลอยในหมู่บ้าน
มีแต่รถติดมันเขาเรียกว่าวัดพญาสุเรนอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ติดกับ
พรุ่งนี้ไปหา
ไปลอยในหมู่บ้านก็ได้ไปเพราะแม่เขาไปกับไอ้นี่
เออสระว่ายน้ำ
ไม่แม่
บัส เยอะ
โอเคโอเคพานุเดี๋ยวเฮียโทรหาใหม่ไอ้
แล้วได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไงว่ากันเฮียลองมาพรุ่งนี้ผมก็ไม่ไปไหนอยู่ออฟฟิศ
โอเคเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวเฮียกินหมูยอก่อน
ได้ครับเจอกันเฮียสวัสดีครับ
thank you ครับ
ตอนมาเป็นเด็กอะเวลาเราดูได้แต่ทีวีใช่ไหมมันก็จะมีแบบเพลงโฆษณาที่จะติดหูเนี่ยป้าเคยเอามาร้องเล่นบ้างไหมคะ
อ่า มีโอ้โหคุ้มคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่งอ่ะคุ้มยิงแฟดปลาทองเคยฟังป่ะ
ไม่ป้าร้องแล้วให้แม่ทายดีกว่าว่าเป็นโฆษณาอะไรอะ
ต้องไอ้นี่ถ่านไฟฉายตากบกบกบ
อะไร หุย
ยุคนี้ต้องทันสมัยเรื่องทันไฟฉายต้องให้
ใต้ตากากบ
ต้องไว้ตาตากบ
เอออ่ะมาพอทุกคนพูดแล้ว
ไม่มี
ก้อนอย่างนี้
ไม่มีจำไม่ได้คิดก่อน
นี่
อะไรแล้วตาซอยห้าบาทอะร้องยังไง
เล็กตะซอยห้าบาท
ใช่ใช่ใช่
ไรนี่
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
สาวยาคูโอ้โห ป้ายำอ่ะป้ายำอ่ะ
อ๋อหยามหยามหยาม
จำไม่ได้ผมอยากให้จำได้อ่ะ
มันไม่มี
อะไร
มี เถียงใจขาดดิ้นเลย
แม่ไม่ใช่ยุค
อ่ะไหนไหนลอง search ดูเพลงเลยนะคะ
มีแต่สาวสาวยาคูเวลาเขาจะมีเพลงเพลงเก่าๆอ่ะ
โฆษณาสามยาคูโอเค
ร้องยังไง
โอ้โหอะไรประมาณนี้
ไม่มีแม่ผิดแล้ว
ไม่ผิดมียังไงก็มี
แม่ชอบจำอะไรผิดอ่ะ
หนึ่ง
โอเคขอโทษค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือปักกิ่ง
ตอนนี้ปักกิ่งมันมีอยู่ไหมคะ
ไม่มันพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะ
มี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 
โอ้ยอยากกินนะมาชอบมากเลยมาชอบไปแช่ช่องฟิตอะให้มันแข็งแข็งอะ
อืม อร่อย
แล้วมันจะแบบ
รสช็อกโกแลต
ไม่มาชอบรสนม
อ๋อนมนมขาวๆ
เอาไปแช่ช่องฟิตอร่อยมากเซี่ยงไฮ้ก็อร่อย
แต่แม่รู้ป่ะถ้ากินแบบนี้อร่อย
โอ้กินเลย
นี่อย่างเงี้ย
ป้าเคยกินไมโลตอนอันละสองบาทไหมคะที่มันจะเป็นกล่องๆมันจะเป็นแผ่นเล็กๆอะ
ไม่เคย แม่ป้าซื้ออะไรให้ที่ไหนล่ะแม่บ้า <laughs> อยากกินอะไรแม่ก็แบบให้ตังค์แต่แบบเราชอบเอาไปซื้อแบบของเล่นแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ซื้ออะไรแบบนั้น
ได้เงินกี่บาท
วิ่งไปได้มาแล้วไอ้กังหันกังเหินน่ะ เอาอมยิ้มอย่างงี้
แล้วก็ไอ้ที่มันเป็นไอ้เนี่ยเป็นหลอดเล็กๆอ่ะม้าเคยเล่นป่ะที่มันเป็นลูกโป่งอ่ะ
เป่าอ่ะ
ที่มันบีบออกมาเป็นเหมือนแบบสารเคมีอ่ะ
อ๋อรู้
แล้วมาพันกับไอ้
มาชอบลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ขึ้นให้หน่อยครับ
มาชอบปลาอมปะ
ต้องอมก่อน
มาห้ามอมเขาเอามืออย่างนี้ก็พอ
อ่า
ต้องอมอย่างเงี้ย
ไม่ก็เป็นน้ำลาย
แต่แล้วก็พลิกด้านแต่แล้วก็เป่ามันจะปุ๊บแล้วก็บีบตรงปากออกแล้วก็ให้มันลอย
นั่นแหละ แล้วมาก็ถามบอกอิ่มไหมเนี่ยน่ะก็ต้องไปแล้วนะตอนเนี้ย
แม่แล้วขนมโบราณเมื่อก่อนแม่มีอะไรนิวเวฟรู้จักปะคะนิวเวฟ
โอ้โหโคตรอร่อยนิวเวฟ
เวลาปลากินปลากินยังไง
ไอ้เป็นเป็นเกลียวๆอ่ะยุคเก้าสิบต้องกินแบบนี้เฮียเชื่อว่านะนิวเวฟแกะออกมาเสร็จปุ๊บเอามะเขือเทศออกมาเปิดมะเขือเทศเสร็จปุ๊บ
อืม อมซองมะเขือเทศไหม
อมสิทำไมไม่อมมันอร่อยมะเขือเทศมันอร่อย
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ ในซองมะเขือเทศมันจะเป็นเกล็ดเกล็ดขนมอะ
อมก่อนเพราะว่ามันจะมีเกล็ดติดอยู่แล้วอร่อยอย่างเงี้ยเอาซองมะเขือเทศแล้วมันจะมีเกล็ดติดเต็มเลย
ใช่ใช่
อืมอร่อยที่ไหนอ่ะสักพักหนึ่งก็เราก็แกะข้างบน
ใช่
แล้วก็บีบใส่ถุงเข้าไปเสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าแล้วก็อย่างงี้โขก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 เสร็จปุ๊บแกะออกมาโอ้โหมันเหนียวมันดึบมันแบบ
ใช่ แล้วก็ขยับ
มีขายอยู่ไปซื้อมาแล้วขนมสมัยแม่มีอะไรอีกเออขนมมาพูดถึงเก่าๆอ่ะ
ใช่อยากรู้ว่าขนมอะแม่
เมียนี่
มันมีขนมอันนึงที่บุ๊กชอบอ่ะ
อืม มาอิ่มแล้วเหรอ
กินข้าวเหนียวหมดห่อแล้วอ่ะ
มีเยอะขนมตอนเด็กๆอ่ะ
แม่มันเป็นขนมซองสีเขียวขาวอะมันเป็นแท่งๆแล้วมันเป็นเหมือนรสผักอะ
บาสหก เออ
ขนมอะไรอะแม่เคยจำได้ไหม
เขียวขาว
ทุกคนมันเป็นแบบซองแบบเขียวๆขาวๆซองใหญ่ๆหน่อยแล้วมันเป็นแบบแท่งเล็กๆอะไม่ไม่ถึงกับเล็กมากแท่งประมาณนิ้วเราเนี่ยแล้วมันเป็นเหมือนรสผักอะ
อืม คืออะไรบีบีรู้ป่ะ
อุ้ยมาชอบกินมากเลยอะอุ้ยทุกคนช่วยคิดหน่อย
ไม่มีใครรู้จักเลยอันเนี้ยเออให้แม่อันหนึ่ง
รู้
อิ่มแล้ว
แม่กินไป
หนึ่ง
ให้อันหนึ่ง
เจอแล้ว
อะไรนะ
ตอร์ปิโด
อ๋อ
อ๋อไม่เคยกินวันเนี้ย
ไม่เคยกินหรออร่อยมากทุกคนตอร์ปิโดเนี้ย
ไม่มี อันนี้ที่เชียงใหม่เปล่ามีอย่างเดียว
บ้ามันเป็นรสผักอร่อยแบบมาชอบมากตอร์ปิโด
เหรอ คือตอนที่บีบีกินกาแฟเสร็จใช่ป่ะแล้วป้าป๊าไม่เห็นนะแล้วทำไมบีบีถึงหันมาบอกป้า
หนูกลัวอันตราย
หรอกลัวเป็นอะไรใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไม่อยากโกหกด้วยใช่ไหมแล้วบีก็บอกป้าเลยเหรอแล้วกินไปเยอะไหมกาแฟ
ใช่ ใช่ ไม่เยอะเท่าไหร่
แค่ไหน
ก็เหนื่อยแล้วเหนื่อยพูดแล้วอ่ะ
เออเหนื่อยแล้วมึงก็ย้ำเขาอยู่นะถามใคร
โอ้เหนื่อยก็เหนื่อยวันนี้เขาไม่ค่อยดีเขาไม่สบายเขาเหนื่อย
แล้วปลาขำไหมตอนที่เขามาบอกปลาตกใจไหมคะตอนแรก
ป้าไม่ได้ขำเลยตกใจมาก แบบเฮ้ยบีกินทำไมบีละเมอกินนะป๊าป๊าแล้วไปดูแต่ป๊าก็ย้อนกล้องดูก่อนเลยอ๋อเขาหยิบผิดเขาไม่ได้ละเมอกินเขาเผลอไปหยิบป๊าก็ตกใจกินไปเยอะปะเนี่ยลูกก็ลงไปสองสามอึกอะ
ใครใส่เสื้อผ้าเหมือนเหมือนกัน ตอนนี้ป้าไม่ยอมใส่สีเหลืองอะ
แม่แม่ใส่แม่แม่ใส่
โกหกตกนรก
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษขอโทษทำไมป๊าป๊าถึงโกหกไม่ได้
ก็ตกนรกไงปะ
หรอแล้วถ้าตีพ่อตีแม่มือ
เท่าโบราณ
เท่าโบเท่าใบลาน
เท่าโบราณ
เท่าใบลาน
เท่าบาโลน
ใบลาน
ใบลาน
แล้วถ้าเกิดเราใช้ปากด่าพ่อด่าแม่ปากเราจะเท่ารู
ตูตูตู
ตัว <laughs> รู้อะไร
เข็ม
เออรู้ไงไม่รู้ตูดอะไรล่ะลูกเฮียจะสอนลูกเสมอว่ามีอะไรอยากโกหกนะแล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ว่าเขากินกาแฟทั้งที่ไม่มีใครเห็นแต่เขาก็ยังมาสารภาพเขายังมาบอกมาตอนเด็กๆโกหกไหม
โอ้โห
โอ้โห
แล้วแม่รู้ไหมคะแม่รู้ความจริงไหม
รู้
มาโกหกเพราะแม่เป็นแบบนี้ไงกินหมูยอโม่
มุกใหญ่บ้านมันกันร่อนมันพ่อแหละ
ตอนเด็กโกหกอะไรบ้างที่แม่จับได้เหรอ
ไปได้เรื่อยๆฮะ
ตอนเป็นเด็กอะคะโกหกอะไรบ้างคะ
โอ้โหเดี๋ยวนึกก่อนนะมันเยอะอะ
สารพัดอะ
เรื่องเรียนอะไรโกหกไหมไปเรียนพิเศษแล้ว
เรียนเขา
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่ไปอะไร
แต่เรื่องเรียนเขาเก่งกับเขานี่นะเขา
เรียน
อ๋อ
ซื่อตรงมากเลย
ซื้อตรงเรียนคือเรียนส่วนใหญ่จะโกหกเรื่องที่แบบแกล้งใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยเอาอะไรไปหรืออะไรไปแต่ไม่บอก
แอบเอาของเล่นไปโรงเรียนไหมคะ
ไม่มีนะแม่แม่ซื้อที่ไหนนะเพราะว่าแม่เขาอาจจะซื้อแต่พวกของเรียนให้พวกหนังสือเรียนอะไรอย่างเงี้ยเออ ตอนเด็กๆว่าหมูเครียด
คืออาม่าเขาเลี้ยงไง
เออ
ตามใจโอ้โห
ใช่พอแบบเห็นอาม่าเขาตามใจแม่จะอย่างเงี้ยพอป้าไปสบตาเขานะเขาจะแบบเงี้ย
โอ้ยบ้า
เฮีย
ไม่บางทีเขาดื้อไงเราทำอะไรเขาไม่ได้ไง
ใช่ไงอาม่าต้องเป็นเกราะป้องกันไง
มาเกาะไง
แล้วป้าทำหน้าไง
แต่แม่มีหน้าที่ที่จะต้องแบบสองสอนลูกคือแม่ถ้าไม่มีแม่เฮียอาจจะแบบเสียนิสัยไปเลยก็ได้แม่ต้องเป็นคนยั้งกลับมา
โอ้ยบุ๊กเขาเป็นคนที่แบบ
ดื้อมาก
ดื้อมากๆแล้วแบบรั้นกระบองที่หนึ่งอ่ะ
ใช่
มันต้องคอยแบบกำลังอ่ะ
บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายจริงถ้า
จริงเหรอ
อ๋อ
อาม่าเผลอเมื่อไหร่นะ แล้วพออาม่าเขาไม่ได้เลี้ยงแม่เอามาเลี้ยงเท่านั้นแหละทุกคนโอ้โหตัวเฮียนี่แบบ ขาวสะอาดเลยเพราะว่าอะไรป่ะ เดี๋ยวเฮียขึ้นรูปให้ดูนะตอนอาม่าเลี้ยงเฮียเดี๋ยวเซ็นเซอร์จู่ให้ด้วย อาม่าเขาจะเลี้ยงให้ปลาแบบคุกฝุ่นคุกอะไรเลยนะอยู่ชั้นสามตอกจันสมัยก่อนบ้านเฮียมันเป็นสามชั้นตัวนี่มอมแมมเลยแต่พออยู่กับแม่เท่านั้นแหละโอ้โหเนื้อตัวนี่แบบเอาดิ ล้างขัดสะอาด
เรือนจำเหรอ
โอ้โหแม่
จะหยิกทำไม
ไม่ แต่มีคนถามเยอะว่าเนี่ยจะมีอีกคนนึงไหมเฮียรู้สึกว่าเฮียยังไม่ได้บอกว่าจะมีหรือไม่มีนะแต่ใจเฮียคิดว่าจะมีแต่ตอนนี้เฮียรู้สึกว่าตอนนี้มันเติมเต็มดีที่สุดแล้วเพราะว่ามันจะบอกเสมอเลยนะมารู้ป่ะบีบีอ่ะกับแม่บุ๊กอ่ะสู้กับเฮียมาตั้งแต่เฮียยังแบบยังไม่มีอะไรเลยจนทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีอะไรเฮ้ย
โอ้ย ตกปาก
มีทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณ
ขอบคุณเอฟ ซีทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ
เอฟซี ทุกคนที่ทำให้ครอบครัวเรามีวันนี้ถ้าไม่มีทุกคนนะ
support ตลอด
ไม่รู้จะแบบ
เมื่อวานยังนั่งคุยกับแม่เลยในรถว่าแบบ
จะขอบคุณยังไง อ่า
แม่ถ้าวันเนี้ยเราแบบไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะเราคงยังทำอะไรกันอยู่นะแม่
เออ
มันก็ขายของ
เออแม่บอกแม่ขายของ
เมื่อวานนั่งคุยกัน
บุ๊กก็คงแบบเป็นพนักงานแบบธนาคารเหมือนเดิมเฮียก็คงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นธนาคาร ใช่ บีบีก็บีบีก็อาจจะแบบไปขายหมูปิ้งอย่างเฮียตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะเปิดร้านหมูปิ้งเล็ก
เสาร์อาทิตย์เราก็คงขายข้าวในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ๆไม่ต้องคงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าทำ
่
YouTube อะทุกเสาร์อาทิตย์เฮียจะทำอาหารแล้วเป็นกล่องขายในหมู่บ้านทุกวันศุกร์อะเฮียจะมานั่งนั่ง list แล้วว่าขา
ป๊า ป๊าขอบคุณหนูยังที่ทำให้บ้านหนูอะกลายเป็นคนรวยอะ
ขอบคุณหนูหรือยังเอาขอบคุณค่ะลูกที่หนูเกิดมาเป็นลูกพ่อนะที่ทำให้พ่อมีทุกวันนี้โอเคไหมถ้าไม่มีไม่มีหนูป้าก็ไม่มีวันนี้จริงๆนะ
เดี๋ยวมาขอไปเปิดไฟแป๊บหนึ่ง
ได้เลย
ป่วยอยู่
ถ้าไม่มีหนูอ่ะป๊าป๊ากับหม่าม้าไม่มีวันนี้จริงๆนะขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกป๊าป๊าหม่าม้า
ป๊าลองด้วยค่ะ
โอเคมือเลอะขอบคุณขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกป๊าป๊าหม่าม้านะที่แบบว่าเป็นแรงผลักดันให้ป๊าป๊าหม่าม้าทำงานแบบมีจนมีทุกวันนี้ป๊าป๊าขอบคุณลูกด้วยนะจริงๆ
ก็ขอบคุณที่หนูเกิดออกมาลูกมันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขที่สุดเลยตอนแรกเราก็คิดว่าเราแบบเลี้ยงคนคนหนึ่งได้ยังไงในเมื่อแบบ
เลี้ยงยังไง ใช่
เราก็ยังมีความเป็นเด็กในตัวเองตลอดเวลาบุ๊กก็ยังแบบต้องให้แม่บุ๊กแบบดูแลแม่ไม่ต้องส่งเงินให้อะไรอย่างเงี้ย
อืมสมัยก่อนนะ
รู้สึกว่าบุ๊กแบบไม่น่าจะแบบเลี้ยงได้อะไรเงี้ยแบบให้เขาเติบโตมาอย่างดีทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายพอเหมือนที่เฮียบอกว่า
จะมีได้
พอมันมีอะอะไรที่เกิดขึ้นมันดีแหละมันดีขึ้นเสมอเออใช่มันดีเสมอ
มันดีเสมอ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ
อืม
จะบอกว่าจะพร้อมไม่พร้อมมันดีเสมอถ้าเรามองหาจุดที่มันจุดจุดนั้นที่มันมีความสุขเจอในความที่แบบมันเกิดขึ้นมาแล้วอะเรามองหาจุดที่มีความสุขเจอนะมันดีเสมอทุกคน
ใช่ อืม ใช่
ตอนนั้นเรามีเรายังไม่พร้อม
ใช
เรามาซื้อบ้านเรายังเป็นหนี้กันแบบโอ้โหม่หาศาลเลยนะ
่ ใช เราก็คิดว่าเราจะเสียสละให้คนคนหนึ่งได้
ขนาดไหน
เยอะขนาดนี้เลยเหรอเราต้องย่อมอดหลับอดนอนเราต้องทำงานเพื่อเขาเราต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาเราจะทำได้เหรออะไรเงี้ย
ใช ใช่แล้วคิดดูเดี๋ยวแม่บ้านอยากมีของเล่นให้เขาใช่ป่ะเฮียต้องไปซื้อของเล่นมือสองอ่ะ
เข้าใจ
เพื่อเอามาให้เขาเล่นอ่ะแล้วคัดอ่ะมานั่งคัดหน้าบ้านอ่ะบีบีเริ่มมาจากศูนย์กับบาสเลย
ก็ทุกคนก็เริ่มจากศูนย์หมดแล้วแม่ แม่ไปไหนอ่ะ
แม่ไม่มี <laughs> แม่ก็คือแม่แล้วแล้วบีบีรู้สึกไงตอนที่แบบโตขึ้นมา
เออ
โอ้ยเราเติบโตเร็วมาก
เหรอแล้วมีอะไรจะบอกอาม่าไหม
มารู้สึกว่าตาบีบีจะปิด
จะไปแล้วบีบีจะไม่ไหวเลยที่จะพา
มีจะไปหาหมอแล้วทุกคน
เทปนี้อาจจะจบเร็วหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าจะพาบีบีไปโรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็อีกเรื่องเดียวแล้วแล้วแล้วก็จบเลย
อ่ามีเรื่องอะไรไหนบีบีพูดประเด็นเรื่องมา
อุ๊ย
อุ้ยตายแล้ว
เฮียบอกว่าปวดฉี่ก็ไปฉี่แม่มาฉี่ตรงนี้
น้ำหก
ไม่ใช่ แม่ฉี่แตก
ไอ้พัดบอกว่าน้ำหก
ดู
ปวดฉี่เข้าน้ำปุ๊บได้ยินเสียงข้างๆในโถอะเขาไม่ไม่ฉี่นะเขาฉี่ข้างๆแล้วเข้าไปนี่รู้เลยแบบ
อ่า บาสเหรอ
มันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นโรคอะไรตอนนั้นยังไม่อายุมันยังไม่เยอะไง
อ่า
แล้วแล้วมาเข้าไปเนี่ยมันจะรู้ทุกครั้งเลยว่ามันฉี่
รู้เลยว่าบาสเป็นคนฉี่
รู้เลยโห
โอ้โหแล้วบีบีเหรอคะตอนก่อนจะไปตอนนี้เรามีอะไรจะพูดกับเพื่อนๆไหมคะ
จะบอกว่าหนูเป็นคนที่กินดิบ ก็พี่เดียวแล้วไงอ่ะ
กินดิบแล้วแล้วเหมือนใคร
ก็เหมือนป้ากับม้าป้าม้าสวยขึ้นมีส่วนป้าดิบครึ่งเดียว
อ๋อนิสัยเหมือนพ่อครึ่งนึงนิสัยเหมือนแม่ครึ่งนึงส่วนเฮียก็รักแม่เหมือนเดิมนะทุกคนวันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะแม่บุ๊กนะเออโอเคทุกคนยังไงก็
แม่อะไร ค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไม่ได้ว่ายน้ำอีกแล้วค่ะ
ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องม้าน้อยด้วยนะคะ
กด subscribe
ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแต่เราไม่ได้เข้าขอจะไปขอแล้วไปกันค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์นะ